เปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎรนัดแรกสสต่างลุกขึ้นหารือกันอย่างคึกคักค่ะโดยพิธาลิ้มเจริญรัตน์จากพรรคก้าวไกลลุกขึ้นหารือทวงถามสัญญา MOU เกี่ยวกับความคืบหน้านิรโทษกรรมให้คดีทางการเมืองรวมถึงการจัดระเบียบกองทัพพร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลและสสเร่งผลักดันให้เกิดผลสำเร็จโดยเร็วค่ะขณะเดียวกันประธานวันนอร์สั่งให้วิปทั้งสองฝ่ายไปตกลงกำหนดวันให้ชัดเจนในการเพิ่มวันประชุมเนื่องจากมีกฎหมายที่ค้างการพิจารณาจำนวนมากค่ะ โดยการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนัดแรกในการเปิดสมัยประชุมสภาสมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 โดยมีนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรทำหน้าที่ประธานการประชุมพร้อมเปิดโอกาสให้สสได้นำปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเข้าปรึกษาหารือตามข้อบังคับการประชุมปรากฏว่ามีสสลงชื่อหารือกันอย่างคึกคักทั้งการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งการแก้ไขปัญหาสาธารณูปโภคและโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเพื่อส่งต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับไปดำเนินการแก้ไขค่ะโดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้หารือถึงการทำให้รัฐสภาไทยก้าวหน้าโปร่งใสตรวจสอบได้มีประสิทธิภาพเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงพร้อมทวงถามถึงความคืบหน้านิรโทษกรรมคดีทางการเมืองเพื่อความยุติธรรมนิติรัฐนิติธรรมและแก้วิกฤตการเมืองผู้เห็นต่างไม่ต้องติดคุกหรือลี้ภัยรวมถึงการแก้พระราชบัญญัติจัดระเบียบข้าราชการกระทรวงกลาโหมที่พรรคก้าวไกลได้เสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรแล้วทั้งร่างพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกร่างพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรซึ่งถูกตีความเป็นร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเงินจึงต้องส่งให้นายกรัฐมนตรีพิจารณาก่อนซึ่งทั้งหมดเพื่อปฏิรูปกองทัพให้มีความทันสมัยเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงทั้งหมด3ประเด็นนี้นายพิธายืนยันว่าเป็นเนื้อหาใน MOU ที่พรรคการเมืองต่างๆลงนามในวันนี้เมื่อ1ปีที่แล้วโดยไม่ใช่ MOU ที่พรรคก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จแต่เป็น MOU ในการเสนอชื่อประธานสภาผู้แทนราษฎรและรองประธานสภาเพื่อผลักดันวาระก้าวหน้าเพื่อประชาชนตาม3ประเด็นดังกล่าวจึงขอเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีสสและพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องช่วยกันผลักดันตามที่เคยสัญญาไว้เพื่อให้ประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดค่ะนอกจากนั้นการประชุมสภาวันนี้ยังมีวาระสำคัญในการพิจารณาร่างกฎหมายที่เสนอโดยคณะรัฐมนตรี4ฉบับได้แก่ร่างพระราชบัญญัติการอุดมศึกษา ร่างพระราชบัญญัติการส่งเสริมวิทยาศาสตร์การวิจัยและนวัตกรรม ร่างพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม และร่างพระราชบัญญัติสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ ขณะเดียวกันประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นประธานการประชุมในวันนี้ได้ให้คณะกรรมการประสานงาน2ฝ่ายหรือวิป2ฝ่ายทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลไปหารือร่วมกันถึงการเพิ่มวันประชุมสภาจากเดิมที่ประชุมเพียงวันพุธวันพฤหัสบดีหลังจากที่นายณัฐวุฒิบัวประทุมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเสนอให้ที่ประชุมพิจารณาเพิ่มวันประชุมในแต่ละสัปดาห์เนื่องจากมีกฎหมายที่ค้างการพิจารณาจำนวนมากและร่างกฎหมายที่เสนอใหม่รวมถึงรายงานของกรรมาธิการและหน่วยงานต่างๆที่ยังรอการพิจารณาด้วยเช่นกันค่ะ